มาที่ไหนอีกเนี่ย
มีเซอร์ไพรส์
จะพากูมาซื้ออะไรมอเตอร์ไซค์หรือไงกูไม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์ค่ะกูไม่ใช่เด็กแว้นค่ะร้านอะไรของมึงเนี่ย
ร้านขายคอมพิวเตอร์
เนี่ยนะร้านขายคอมพิวเตอร์อยู่ในปั๊มเนี่ยนะ
ปั๊มอะไร
เนี่ยให้กูมาสมัครงานเหรอมาซื้ออะไรเนี่ยมีแต่อะไรก็ไม่รู้กองเต็มไปหมดที่นี่ขายของมือสองเหรอคะกูงงไม่เข้าใจค่ะแล้วคอมมีตั้งหลายตัวมีพนักงานตั้งหลายคนคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่าคะ
ใช่จ้ะ ช่วงนี้ฉันเห็นเธอทำงานเหนื่อยฉันเลยซื้อคอมมาให้เธอเครื่องใหม่
กูเปิดคอมยังไม่เป็นเลยมึงจะให้กูซื้ออะไรเครื่องเท่าไหร่
<laughs> ไม่กี่ตังค์จ้า
เท่าไหร่
ประมาณสี่พันห้า
สี่พันห้าบาทเหรอคอมอะไรตู้คีบตุ๊กตาเหรอคะ
ใช่ ตู้ปลาจะจะเห็นเธอเลี้ยงปลาเยอะ
ให้กูเลี้ยงลูกออสเถิดไม่มีที่เหลือให้เลี้ยงปลาเลยมึงสี่พันห้าหรือสี่หมื่นห้ามึงพูดมาดีๆแล้วมึงดูสภาพกูให้กูมาสภาพอย่างนี้ให้กูมาซื้อของสี่หมื่นห้า
หมด สี่พันกว่าบาท สี่หมื่นห้าอะไรอันนี้สารภาพความจริงก็ได้หมื่นสามจ้า
หมื่นสามแน่ใจเหรอ
แน่ใจถามช่างสิ
ถ้าช่างมึงเก็บเกินกว่าหมื่นสามกูด่าค่ะ เริ่มเลยแล้วมึงดูสภาพกูเนี่ยสภาพกูอย่างนี้เนี่ยกูจะมีตังค์ถึงหมื่นสามเหรอมึงนี่ไปสภาพนี้แมวเยี่ยวใส่ทีเดียวช็อตพังเลยนะ
นี่ไงหน้าเจ้าของร้าน
แต่งหน้าโตอินหวานขนาดนี้เป็นญาติกับพี่สาวจีนเจ๊หงแน่นอนกูรู้เลยพี่สาวจีนที่ทำแต้มมากกว่ากูกูได้ยี่สิบเอ็ดปีแค่อันเดียวเจ๊ฟาดไปแล้วพันหกร้อยกว่าคน เจ๊หงประหยัดค่าเครื่องสำอางมากเลยอ่ะซื้อแต่ลิปอันเดียวเอาแป้งมันมาทาหน้านี่เขาซื้อเป็นเซ็ตแล้วก็แถมข้าวสารเสกให้ด้วยเหรอ คืออะไรอ่ะข้าวสารเอาไว้ไล่กูเหรอ อ๋อสภาพกูมาสภาพนี้ไงดูไม่มีอันจะกินก็เลยให้ข้าวสารไว้กรอกหม้อ <laughs> เดี๋ยวถามหน่อยสรุปนี่ให้ให้เพื่ออะไรคะ
เล่นเกมไปแล้วหิวปุ๊บหุงข้าวกินเลยอะไร
อีสัตว์กินดิบก็ไม่ได้ต้องเอาไปหุงอีกให้กูซื้อหม้ออีกอืมมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยมึงจะปิดบังท่านผู้ชมอีกนานไหมว่านี่มันเครื่องอะไร
อ่ะก็บอกแล้วครับว่าคอมพิวเตอร์หมื่นสอง Eco พี ซี เคยได้ยินไหมจ๊ะ
ไม่เคยค่ะ แล้วกูก็ไม่คิดเคยจะได้ยินด้วยเครื่องแค่นี้เท่าไหร่เครื่องอะไรเท่าไหร่จ่ายตังค่ะ
ถาม ถามช่างดีกว่าเท่าไหร่ครับ
สี่พันห้าร้อยบาทครับ
เออเห็นไหม
ถ้ากูเห็นมึงจ่ายเกิน สี่พันห้าร้อย บาทนะพวกมึงโดนแน่กูมีอยู่ ห้าพัน รับประกันขอเงินทอนห้าร้อยด้วยค่ะเมื่อกี้บอก สี่พันห้าร้อย ค่ะอ่ะจ่ายซื้อให้ผัวเปย์ผัวเปย์ผู้ชายเจ๊หงไม่ต้องจ่ายสักบาทกูซื้อให้ผัวเลย สี่พันห้าร้อย ทอนมาสิคะ ทอนค่ะแล้วมึงห้ามเก็บเพิ่มนะคะคุณแน่ใจนะ ผมไม่แน่ใจครับ ไม่แน่ใจเสียงอ่อยคืออะไร น้องคะ พูดมาสิค่าชำระทั้งหมดเท่าไหร่คะ
สี่หมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบบาทครับ
ไหนบอกกู สี่พันห้าร้อย สี่หมื่นถ้วนได้ไหมคะ
เนาะ
ไม่ได้เลย
เนี่ย เจ้าของร้านไม่ลดให้หนูเลยเหรอคะ หนูเป็นดาราดังนะคะ หนูมีผู้ติดตามเยอะนะ ไม่ลดหน่อยเหรอ
แล้วรู้เหรอเจ้าของร้านชื่ออะไร
กูยังไม่รู้เลย เออกำลังจะด่าเลยบอกว่าสี่หมื่นกว่าบาทเนี่ย ไม่ส่งถึงรถเหรอ
เขาบอกว่าถ้าเอาเอาเองที่ร้านลดให้พันหนึ่ง
จริงอ่ะ
จริง
จริงเหรอฮะ คนดูคะ ถ้าใครมาซื้ออะไรรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย <laughs> มาที่นี่นะ
เขาก็รู้หมดว่ารถสกปรก
อ้าวเคยมีด้วยเหรอความลับในช่องนี้เนี่ย ไหนบอกสมบัติมึงมีไม่กี่ชิ้น ตอนกูซื้อตู้นี้มา มึงบอกว่าไง เกะกะลุงลัง เครื่องอะไรเครื่องฟอกอากาศบ้านเสียงนี้นี่ตู้ปลามเหรอเนี่ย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 ของมึงเนี่ยลุกล้ำมาบริเวณบ้านกูแล้วเนี่ย พอมันจะเล่นมันก็เบี่ยงมาอย่างนี้
เฮ้ยเดี๋ยวสายขาด
ช่างแม่งมัน นี่อะไรของมึงไหม
<laughs>
แล้วมึงดูอะไรข้างใต้ดัมเบลของมึงค่ะ ของกูก็แค่ชั้นวางของที่มึงเอามาวางมึงของกูอีกทีนึงค่ะ ถ้าวันหลังกูเซอร์ไพรส์อะไรนะไม่ต้องมาด่ากูนะ